พระพุทธเจ้าไม่ได้สอนเรื่องความเชื่อ ท่านสอนเรื่องความเป็นจริงของชีวิต ตั้งแต่อนันตลักขณสูตร จนถึงวันที่อัญญาโกณฑัญญะ บรรลุธรรมท่านสอนอะไร ท่านสอนอะไร ธรรมจักรแล้วก็มาอนันตลักขณสูตร ความเป็นอนัตตาของรูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณไม่มีเราในนั้น มันไม่เคยมีเรา ไม่มีเราในนั้น แล้วเราก็ไม่เคยมีอยู่ในนั้นแล้วเราไม่ได้เป็นสิ่งนั้น นั่นก็สอนความเป็นจริงของชีวิต ท่านสอนให้เห็นให้เข้าใจการดำเนินของชีวิตแบบนี้ แต่ทีนี้เราไม่เห็นและไม่เข้าใจ เราเดินตามความเชื่อของเรา เราเดินตามความเชื่อของเราแต่เราไม่เคยคิดทบทวนจริงๆว่า ในสิ่งที่เป็นสัจธรรมจริงๆหรือที่พระเจ้าสอนจริงๆคือสอนอะไร กลับมาทบทวนก่อนพระเจ้าจริงๆคือสอนอะไรแล้วที่เราทำอยู่ถูกไหม เราทำอยู่มันถูกไหมทุกขณะมันมีแต่รูปนามเกิดดับ สติปัฏฐานคือเห็นกายในกายเห็นเวทนาในเวทนาเห็นจิตในจิตและเห็นธรรมในธรรม เราเห็นกายในกายไหม ฮะเห็นกายว่าเป็นกาย เราได้เห็นไหมใหม่ เห็นกายว่าเป็นเรา นะเห็นเวทนาในเวทนาไหม เวทนาในเวทนานะ เวทนาในเวทนาหมายถึงว่ารู้จักเวทนาว่าเป็นเวทนาไม่ใช่เรา แต่ตอนนี้เวทนาเกิดขึ้นเป็นใคร เป็นเราสุขทุกข์เป็นใคร เป็นเราเวลาสุข เอาไว้ เวลาปิติโอ้โหวันนี้ได้ปิติจังเลยดีใจ เวลาง่วงทำไง ผลักออก เวลาอารมณ์ไม่ดีผลักออก นะเวลามีกายเบาใจเบาทำไงเอาไว้ อันมีเอาเข้าเก่าออกเอาเข้าเก่าออก ไหนอะเห็นเวทนาในเวทนา เห็นจิตในจิตจิตแต่สังขารที่มันปรุงความคิดความนึกความปรุงแต่งได้เห็นไหม คิดมาก็เป็นเรา คิดมาก็เป็นเรา ถูกไหมรู้มาก็เป็นเราคิดมาก็เป็นเรารู้มาก็เป็นเราคิดมาก็เป็นเราไหนล่ะเห็นจิตในจิต เห็นธรรมในธรรมธรรมทั้งหลายทั้งปวงไม่ใช่ตัวตน ไหนอะธรรมทั้งหลายทั้งปวงไม่ใช่ตัวตน เราเดินแบบไหนทีนี้ ถ้าให้คะแนนตัวเองไอ้ใหม่ให้กี่คะแนนเราเดินแบบไหน ฮะ ผมไม่กล้าให้ด้วย ไม่กล้าให้ด้วยให้แวว เก็บตัวมาหลายวันนะเนาะ ให้คะแนนตัวเองอ่ะ
เราพอจะกระเตื้องขึ้นมาหน่อยเอาไหม ให้ประมาณ สักเลยขึ้นมาหน่อยก็ได้มั้ย
การให้คะแนนตัวเองนั่นคืออัตตา ถูก ประเมินค่าตัวเอง คืออัตตา แม้คำพูดที่ว่า แววดีขึ้นมาหน่อย ปฏิบัติแล้วดีขึ้นมาจะสวยแล้วนะ เอาเราไม่ดีขึ้นแล้วเป็นยังไงก็มันมีแต่อนัตตา มันจะดีไปทางไหนอะ ดีของเราเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราดีขึ้นนะแต่ก่อนเราไม่มีสติเดี๋ยวนี้ เรามีสติ เรามีสติ มันลงอนัตตาไหม เมื่อมีเราไปอนัตตาหรือไปอัตตา เป็นอัตตาอยู่ฝั่งเพิ่มหรือลด เพิ่ม นะ แต่ก่อนกูก็ขับตัวเองอย่างเงี้ยนะ ผีบ้าผีบอ เดินจงกรมนั่งสมาธิทำอะไรต่ออะไรเยอะแยะมากมายเนาะ เพื่อให้ตัวเองพ้นทุกข์ เพื่อให้ตัวเองเข้าใจธรรมเพื่อให้ตัวเองถึงสิ่งใดสิ่งหนึ่ง มีการตัดสินประเมินค่าตัวเองโอ้มีสติวันนี้มีสติมีกำลังดีมีความตั้งมั่นอย่างนั้นอย่างนี้พอวันหลังไม่มีสติไม่มีกำลังโอ้โหอึดอัดกระฟัดกระเฟียด อยากได้อยากมีอยากเป็นเนาะ อยากได้อยากมีอยากเป็นยิ่งทุกข์ ทุกข์เพราะมันไม่รู้ความจริง มันก็พยายามจะดับทุกข์ นะ การเข้าใจทุกข์ มันก็เข้าใจว่าต้องดับทุกข์ทุกข์ไม่มีอาการที่ไม่ดีไม่มีเลยแต่มันไม่รู้จักทุกข์ อะไรที่เกิดมาสภาพที่เกิดมาณขณะปัจจุบันเป็นสภาพทุกข์หมด ไม่ใช่ทุกขเวทนานะแต่เป็นสภาพทุกข์ ความดีใจความเสียใจความสุขความทุกข์พอใจไม่พอใจเป็นสภาพทุกข์หมดสองอันนี้เท่าทุกอย่างเท่ากัน กุศลและอกุศลก็เป็นสภาพทุกข์หมด เท่ากันหมด แต่เราจะมีฝั่งใดฝั่งหนึ่งดีกับไม่ดีดีกับไม่ดี เราปฏิบัติธรรมแล้วก็มาเป็นคนดีก่อนทิ้งคนชั่วก่อนถูกไหมแล้วก็มาฝั่งคนดี เราออกจากโลก แล้วก็มาฝั่งหนึ่งฝั่งนักปฏิบัติธรรม มันแค่ย้ายข้าง แต่ความเห็นมันก็ยังผิดเหมือนเดิม มันไม่ได้ออกจากวงจรของความเป็นจริงเลย ของชีวิต เพราะเราไม่เข้าใจว่าชีวิตนี้ มันแค่ประกอบกันขึ้นมาชั่วคราว มันไม่ใช่ของเที่ยงแท้ถาวร มันเป็นแค่มายาเท่านั้น นั้นถ้าจะไปพูดถึงเรื่องการปฏิบัติธรรม หรือพูดถึงจะต้องเอาเป็นเอาตายกับอะไร มันก็เป็นลำดับขั้นตอนของคนที่ยังไม่เข้าใจเขาต้องเดินอย่างนั้นมันก็ถูก แต่ถ้าพูดถึงความเป็นจริงของชีวิตมันไม่ได้ทำอะไรให้เป็นอะไรนะ เราจะบอกว่าเป็นเรายังไงก็แล้วแต่ แต่ธรรมชาตินี้มันก็รวมตัวกันแค่เป็นเราชั่วคราว ถึงเราจะยึดว่าเป็นเรายังไงก็แล้วแต่มันก็ไม่สามารถที่จะเป็นเราได้ที่เรายึดว่าเป็นเราเรายิ่งทุกข์ ยึดอะไรว่าเป็นเราก็ทุกข์ มันต้องเห็น มันต้องเห็นในขณะปัจจุบันเท่านั้น ที่เราจะเข้าถึงความจริงขณะปัจจุบันเท่านั้นที่ไม่เข้าไปในกรอบของความมืดและความคิด ออกจากโลกจินตนาการ ถ้าเราเริ่มสตาร์ทจากโลกจินตนาการหรือโลกของความคิดหรือขบวนการที่จะทำอะไรให้เป็นอะไร ผิดหมดเลย มันต้องกด reset ตัวเองบ่อยๆ reset ตัวเองบ่อยๆกลับมาศูนย์สุญญตาสุญญตาสุญญตาบ่อยๆฝึก อย่าลืมกำพืชตัวเอง อันนี้ไม่ใช่ของจริง กำพืชจริงๆอ่ะก่อนจะมีเรามันไม่มีเรา อันนี้คือการรวมตัวกันชั่วคราวเราไม่ปฏิเสธนะ ว่า ชมพู่มี แต่ ที่ชมพู่มีคือชั่วคราวเขาเรียกว่าสมมุติเราไม่ปฏิเสธ แต่ถ้าปฏิเสธแปลว่าไม่มีนี่แสดงว่าเป็นความเชื่อ เราไม่เห็นความจริงว่ามันคือการรวมตัวกัน ชั่วคราวแล้วแตกสลาย อารมณ์เหมือนกันเราว่ารวมตัวกันชั่วคราวไหม อารมณ์โกรธอารมณ์สุขอารมณ์ทุกข์ต่างอะไรกับชมพู่ไหม ต่างจากธรรมชาติรวมตัวกันชั่วคราวไหม แล้วตอนนี้เราทำอะไรกันเราวิ่งไล่ดับ เราวิ่งไล่รู้เราวิ่งไล่ละ เราวิ่งไล่เห็นว่ามันเป็นสังขารปรุงแต่ง ถ้าเราไม่วิ่งไล่รู้ไล่ละไล่ดับมันเป็นสังขารปรุงแต่ง มันเป็นสังขารปรุงแต่งอยู่แล้วไหม ความโกรธก็ยังเป็นความโกรธ ถูกไหมแต่แค่รู้จักความโกรธเป็นความโกรธไม่ใช่เราโกรธ ความสุขก็ยังเป็นความสุขเพราะตากระทบรูปหูกระทบเสียงสัญญาจำได้ไหมรู้ถูกไหม เกิดความพอใจไม่พอใจปกติไหมปกติ เราแค่มารู้ขบวนการนะการดำเนินเนื้อเรื่องของมันหรือโครงสร้างก่อนมันก่อนมีเราแล้วมันก่อตัวขึ้นมาโดยความมีเรายังไงถูกไหมไม่เห็นว่าความเป็นอัตตาคืออะไร ตอนที่มันจะก่อตัวขึ้นมาอัตตาคืออะไร เนี่ย แต่ถ้าเราใคร่ครวญพิจารณาบ่อยๆโยนิโสบ่อยๆน้อมนำพระสัทธรรมบ่อยๆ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 เข้ามาสู่ ตัวเราบ่อยๆพวกเนี้ยมันก็จะย่นย่อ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 เข้ามาไอ้ตัวที่ย่นย่อเข้ามาเข้ามาเข้ามาข้างในลึก ลึกไปเรื่อยๆลึกเรื่อยๆจนถึงข้างในลึกเข้าไปเรื่อยๆเขาเรียกว่าลึกลึกสุดใจอ่ะ พวกนี้เขาเรียกว่าศีลสมาธิปัญญา หรือรู้อยู่แก่ใจก็ได้ เรียกว่าศีลสมาธิปัญญาแต่เราไม่เคยย่อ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 เข้ามานะ เราออกไปข้างนอกหมด